สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีเมนูมาฝากต้อนนะครับเนาะ ของแท้เลยพี่ ขอดอร่อยแหล่นี่บ่แม่นไส้กรอกอีสานนะครับนี่ ไส้งัวแท้ๆ ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาในเมนูก้อยไส้นะครับเนาะ นี่เลย สวยๆ สดๆ ครับผม สดๆ กันเลย เอามาหั่นก่อนนะครับเนาะ มันก็ยังมีอันข้างในอยู่นะครับเด้อ ไข่กันกับอันไส้หมูแหละครับ นี่ครับ บีบออกมาก็ยังมีอยู่ครับ พวกนี้จะเป็นไส้อ่อนนะครับ ไส้หวานงัวนะครับเด้อ พวกนี้จะไม่ขมนะครับ เอาก็หั่นไปเลยครับ หั่นไปเลย ใส่ตอนบ่ใหญ่หลายนะครับเด้อ เพราะว่ามันก็สิมีความเหนียวนะครับเนาะ ชึบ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  ลงไปเลย นี่เลยครับ ไส้ ต่อไปใส่บีนะครับ มีทั้งบีสดนะครับนะ แล้วก็บีขวดนะครับนะ บีขวดนี้สามารถจัดส่งได้นะครับ ได้ ผู้ใดอยากได้ก็ทักไปในเพจเฟซบุ๊กอ้ายบอยเดอร์ และเพจร้านนะครับ ซอยถี่คาเฟ่ครับผม บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆ ครับผม ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้าเลยครับนี่ นี่เลย บริการครับ เอ้ย เขียวหย่ง เขียวหย่งหย่ง ไอ้พวกนี้นี่ยังเป็นบีสดอยู่นะครับเนาะ ยังบ่ผ่านการต้ม บ่ผ่านการดองนะครับผม อันนี้บ่สามารถจัดส่งข้ามจังหวัดได้เลยครับเด้อ ยังเป็นสดๆ ยังเป็นของสดๆ อยู่ครับนี่ สดแท้แน่นอน สดบ่สดเดี๋ยวเบิ่งจากสีตับนะครับ บ่แม่นบีนำเข้า บ่แม่นบีแช่แข็งนะครับเด้อ เป็นบีจากงัวพวกนี้แหละครับ ตัวเดียวกันนี้ครับ เบิ่งสีตับเลยครับ อันเดียวกันเป๊ะเลย เหลี่ยมภาพๆ เลยครับ ใส่เลยบีแล้วใส่เลือดนำครับ เพราะว่าเมนูนี้เฮาสิขั่วนะครับเนาะ ต้องใส่เลือดไปเลี้ยง ใส่แทนน้ำนะครับเนาะ ขั่วใส่น้ำมันสิจางลงครับ ขั่วใส่เลือด ขั่วใส่เพี้ยมันสิเข้มข้นขึ้น นี่เลยครับ แต่เมนูนี้มันเป็นเมนูไส้นะครับเนาะ มันมีเพี้ยในโตมันอยู่แล้ว โอ้ ให้มาเต็มครับ บึบ ข้นๆ เลยครับ เลือดมันเป็นเหนียวๆ เลยครับ นี่ครับ แต่ว่าพูดถึงว่าใส่ขั่วใส่เลือดใส่เพี้ย พวกเมนูก้อยเสือขั่ว เมนูลาบขั่ว ลาบสุก อีหยังพวกนี้ครับ สิขั่วใส่เทิงเลือดกับเพี้ยผสมกันเนาะครับเนาะ เพี้ยก็มีเป็น เพี้ยก็สิเป็นขวดๆ จังซี่กันครับนี่ นี่ผ่านการต้มกันกรองมาแล้วครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ นิดหน่อยพอครับ อย่าใส่หลายเด้อน้ำปลาเด้อ ขั่วแล้วแล้วเค็มเด้อ เอาให้มันปืน <laughs> ให้มันปืนมาสั่น เอาให้มันปิ้นพะลาพิลีนะครับเนาะ จะได้ความนัวจากเลือดสดๆ มาซอยพร้อมครับ สุดยอดเลยอันนี้ มื้อนี้เลือดมาแบบเป็นยางๆ เลยครับ นี่ครับ ข้นขึ้นมาแล้วครับ ข้นขึ้น ข้นขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มปิ้นแล้วครับ ปิ้นนี่ออกมาว่านั่นปลาหมึกไปเลย ว่าหมึกกล้วยไปเลยครับเนี่ย เอา ส่ำนี้ครับ ได้การแล้ว ปรุงรสต่อนะครับเนาะ เอามีขม มีเค็ม มีนัวแล้ว ต้องเติมเผ็ดครับ ใส่พริกป่นครับ ใส่ข้าวคั่วครับ โคเล โคเลครับ โคเล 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 นี่เลย เหนียวตุ้ย ใส่หอมลงไปครับ เรียบร้อย นี่เลยครับ ข้นๆ เหนียวๆ เลย ได้การครับ พี่น้องท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากมาลิ้มลอง ลองลิ้มซิมรสอาหารแซ่บๆ เถิงๆ สิ เรียนเชิญเลยครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม พิกัดอยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ไปบ่ถืกมาบ่ถืก พิมพ์เสิร์ชหา ค้นหา พิมพ์ชื่อร้านซอยถี่คาเฟ่ ค้นหาใน Google Map ได้เลยครับ มันสิมีแผนที่นำทางมาเนาะครับเนาะ อยากสำรองจองโต๊ะ สั่งจองเมนูล่วงหน้า เพื่อความรวดเร็วในการรับประทาน มาฮอดได้กินโลดนะ โทรมาได้ครับที่เบอร์ 0623347444 ครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับ หยุดวันพุธมื้อเดียว เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่มครับ แล้วมาพบมาเจอกันครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันแหน่เด้อครับเด้อ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ